อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคงยังตามติดกันอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะเรื่องจากสถานการณ์การชุมนุมเองเนี่ยหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการชุมนุมอยู่อย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้เองเนี่ยก็มีการชุมนุมเหมือนกันนะเออแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อช่วงวันก่อนทางด้านของเอ่อทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ยเอ่อพลตำรวจตรีปิยะเนี่ยตะวิชัยเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาพูดถึงในเรื่องของกรณีของผู้ที่ชุมนุมว่าผู้ที่ชุมนุมเนี่ยนะเอ่ออาจจะไม่ใช่แค่ผู้ที่ชุมนุมเองที่ที่จะโดนข้อเอ่อหมายเรียก ผู้ปกครองเองก็จะได้รับหมายเรียกด้วยในฐานะที่ปล่อยปละละเลยบุตรหลานของท่านเองโดยจากข้อความดังกล่าวครับที่ได้มีการแถลงไปเมื่อช่วงวานนี้เนี่ยทางด้านของวันนี้เองเนี่ยทางด้านเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยเนี่ยรอง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและในฐานะโฆษกประจำกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ยได้มีการเปิดเผยถึงกรณีที่มีการชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่เขามีการนัดหมายในพื้นที่กรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นี่นะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการนัดหมายทำกิจกรรมก็คือกลุ่มทะลุแก๊ส ยังไม่ทราบเวลาที่นัดแน่นอนแต่ว่ามีการรวมตัวกันแล้วก็มีการก่อความวุ่นวายที่บริเวณแยกดินแดง ทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเขามีการฝากเตือนว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ประกาศเป็นพื้นที่ความควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามพรกฉุกเฉินการชุมนุมหรือการรวมกลุ่มในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคจะเป็นแนวความผิดตามพรกฉุกเฉินและประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่เก้าพรบฉุกเฉินเนี่ยติดโรคติดต่อด้วยและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองได้มีการจัดเตรียมทั้งกำลังเจ้าที่และกำลังในการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยอำนวยความสะดวกในการจราจร โดยเขาได้มีการบอกว่าจากเหตุการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานเมื่อวานนี้เนี่ย สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เนี่ยสามคน พร้อมกับของกลางไม่ว่าจะเป็นเอ่อประทัดบอลยี่สิบเก้าลูกลูกแก้วอีกสามสิบลูกกัญชาแห้งหนึ่งห่อและยังยึดรถจักรยานยนต์ได้อีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ยยังมีการส่งเจ้าที่สอบสวนเนี่ยเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อด้วยนะ หนึ่งเลยเนี่ยคือรวมร่วมกันทำกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันแล้วมากกว่าห้าคนในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามพรกฉุกเฉิน สองเลยคือมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองและข้อสามคือ เมื่อเจ้าหน้าที่พนักงานสั่งผู้ชุมนุมที่มั่วสุมกันเนี่ยให้มีการยกเลิกนั้นแต่ไม่ได้รับการยกเลิกข้อสี่เลยเนี่ยคือมีการพบสารเสพติด ประเภทที่ห้าก็คือกัญชาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะเนี่ย ยังได้มีการกล่าวอีกว่า สรุปการดำเนินคดีเนี่ยกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆเนี่ยในช่วงระยะเวลาห่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งสิ้นกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคดีมีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยกว่าห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคนโอ้โหเกือบหกร้อยคนนะ ติดตามจับกุมตัวได้แล้วตอนนี้เนี่ยสองร้อยแปดสิบสี่คนภาพรวมการดำเนินคดีเนี่ยของทางด้านกองบัญชาการตำรวจนครบาลตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคดีทั้งหมดเนี่ยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบคดีสอบสวนเสร็จไปแล้วเนี่ยสองร้อยคดีอยู่ระหว่างสอบสวนอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคดีโดยขณะนี้เนี่ยทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ทำการออกหมายเรียกผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเนี่ยอีกจำนวนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน และกลุ่มแกนนำอีกหกหมายเนี่ยและผู้ชุมนุมต่างๆเนี่ยอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหมายให้เข้ามา ในส่วนของข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้เนี่ยได้มีการออกหมายเรียกผู้ปกครองด้วยนะและก็ยังมีกลุ่มเยาวชนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยกว่า ยี่สิบ คนเลยในตามพรกฉุกเฉินเนี่ยพรบคุ้มครองเด็กด้วย ส่งเสริมและปล่อยปละละเลยให้เด็กออกมาก่อความวุ่นวายในบ้านในเมืองอันนี้คือข้อหาที่ทางด้านผู้ปกครองจะโดนด้วยนะเออนะก็ ต้องบอกก่อนว่าเหล่าบรรดาน้องๆที่มาชุมนุมเนี่ยจริงๆแล้วการชุมนุมเนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ได้มีการห้ามนะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้ความรุนแรงการ พกพาอาวุธละกันต่างๆมาร่วมการชุมนุมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาเนี่ยคือมันจะทำให้เหล่าบรรดาผู้ปกครองของน้องเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนด้วยและที่สำคัญเลยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเองเนี่ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่ตัวเลขของผู้ป่วยในประเทศไทยยังคงสูงอยู่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย มันก็ต้องมีความระมัดระวังในการชุมนุมด้วย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากเอาไว้เนาะ
WeR News ข่าวในมือคุณ